การตรวจวัดความหนาแน่นของกระดูก เป็นวิธีการตรวจสุขภาพกระดูกที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ใช้เพื่อวัดปริมาณมวลของกระดูกในบริเวณที่สำคัญ เช่น กระดูกสันหลัง กระดูกสะโพก และข้อมือ วิธีการตรวจ การตรวจโดยเครื่องเอ็กซเรย์เอ็กซ์ต้า สามพัน ซึ่งเป็นเครื่องมือตรวจวัดความหนาแน่นของมวลกระดูก โดยใช้รังสีเอ็กซเรย์ โดยผู้เข้ารับการตรวจจะได้รับปริมาณรังสีน้อยกว่าการตรวจเอ็กซเรย์แบบปกติ ถือได้ว่าเป็นการตรวจที่ปลอดภัย แม่นยำ ได้ผลชัดเจน ถูกต้อง และถูกกำหนดให้เป็นวิธีมาตรฐานที่ใช้ในการวินิจฉัยโรคกระดูกพรุน เครื่องจะทำการตรวจบริเวณกระดูกข้อมือและข้อเท้า ขั้นตอนการตรวจ การตรวจใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีเท่านั้น ผู้เข้ารับการตรวจไม่จำเป็นต้องเตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษ สามารถทานอาหารเครื่องดื่มก่อนเข้ารับการตรวจได้ตามปกติ คำเตือน หนึ่ง ถอดเครื่องประดับเช่นนาฬิกา กำไลข้อมือ สอง หลีกเลี่ยงแขนที่มีการผ่าตัดและใส่เหล็ก ประโยชน์ในการตรวจ หนึ่ง เพื่อเฝ้าระวังการเกิดโรคกระดูกพรุน สอง ช่วยคัดกรองผู้ป่วยโรคกระดูกพรุน